ตกใจหนักมากหมอปลายทักแรง 4 วันเกิดนี้เกิดมาเพื่อร่ำรวย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านจงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุแล้วเขียนคำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญและพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟังเพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมดที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาก็จะเกิดขึ้นจริงภายใน3วัน7วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นนะคะหมอปลายถึงกับตกใจหนักเพราะว่า4วันเกิดต่อไปนี้เกิดมาเพื่อที่จะร่ำรวยสวรรค์เปิดทางให้รวยเทวดาจะให้โชคใหญ่ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวของท่าน เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัวความรวยจะมาเคาะประตูหน้าบ้านของท่าน ชีวิตจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมทางด้านการเงิน หนี้สินจะหมดไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนดวงมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรวยหนักเรื่องร้ายๆก็จะหมดไป โชคดีที่ได้ฟังและห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ คนที่มีบุญบารมีสูงเท่านั้นที่จะได้ฟังคำทำนายนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตาและวาสนาของคนที่เกิดใน4วันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนค่ะที่ท่านจะเลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้แต่เป็นเพราะโชคชะตาและวาสนาของคนที่เกิดใน4วันนี้แท้ๆที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากทั้งหลายทั้งปวง4วันเกิดดวงมหาเฮงมหารวยดวงมหาโภคทรัพย์จับเงินแสนโกยเงินล้าน4วันเกิดต่อไปนี้เป็น4วันเกิดที่จะได้นอนจมเงินล้านอย่างแท้จริง ถ้าหากท่านใดอยากให้คำทำนายดีๆนี้เกิดขึ้นจริงกับตัวของท่านนั้นจงรับคำทำนายนี้เอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ เข้ามาแล้วฝากทุกท่านกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นการเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงมหาเฮงมหารวยเปิดดวงมหาโภคทรัพย์และจงแชร์คลิปนี้ออกไป สู่สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรมที่อยู่ในตัวของท่านนั้น ออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดดึงตัวท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที หลังจากที่ท่านแชร์คลิปนี้ออกไปแล้ว ดวงชะตาของท่านจะเปิด สิ่งที่ท่านปรารถนาจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน เพราะหมอปลายได้นิมิตเห็นแล้วว่า คนที่เกิดใน4วันนี้ คือคนที่มีบุญบารมีสูง มีดวงชะตาและวาสนาเด่น มาตั้งแต่เกิด ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะโชคดีไปหมด การค้าขายไม่ว่าท่านจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ดวงชะตาจะโดดเด่นเอามากๆ ดวงชะตากำลังขาขึ้นสุดๆ เพราะบุญวาสนาสั่งให้รวย เพราะบุพกรรมดีที่ท่านเคยสร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญกับพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่ว่าจะเป็นการทำความดีกับบิดามารดา และผู้ที่มีพระคุณ หรือแม้แต่การช่วยเหลือผู้ยากไร้ นั่นก็นับว่าเป็นบุญกุศลอันสูงส่ง ทำให้เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของท่าน หนุนนำดวงชะตาของท่าน ให้พบเจอแต่ความร่ำรวย เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เปิดคำทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดใน4วันนี้ คนที่เกิดใน4วันนี้ ดวงชะตาจะพลิกผัน ชะตาชีวิตถือว่าหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอนค่ะ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดี จากที่ดวงไม่มี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของวงตระกูล สิ่งไหนที่เป็นอุปสรรคและปัญหา จะค่อยๆทุเลาเบาบางลง ดวงชะตาจะค่อยๆดีขึ้น ความสำเร็จจะเกิดขึ้นให้เห็น โชคลาภก้อนใหญ่จะเข้ามาหา รวมทั้งสิ่งที่ท่านเคยปรารถนาเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหม่ รถป้ายแดง และทรัพย์สินที่ดินต่างๆ ก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน 4วันเกิดดวงเฮงดวงรวย ดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงเงินล้านจะหล่นทับ ดวงสวรรค์จะเปิดทางให้รวย ดวงจะถูกหวยรวยหนัก ได้แก่วันที่1 คนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ คนที่เกิดในวันเสาร์ หมอปลายได้นิมิตเห็นแล้วว่า เป็นคนที่มีดวงชะตาและวาสนาดี ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ตกอับได้ไม่นาน ดวงชะตาร้ายจะกลายเป็นดี เพราะบุพกรรมดีที่ท่านได้สร้างมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ส่งผลให้ชาตินี้ ชีวิตพบเจอแต่ความราบรื่น เพราะจะมีเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว จะคอยหนุนนำชี้ทางและคอยปกปักรักษา ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และดลบันดาลโชคลาภให้เข้ามาหาตัวของท่าน ทำให้คนที่เกิดในวันเสาร์มักจะมีโชคลาภลอยเข้ามาเยือนอยู่บ่อยครั้ง เป็นโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หากท่านซื้อหวยลอตเตอรี่ก็มีโอกาสสูงที่จะถูกรางวัลใหญ่ เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ทำให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ จะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ ไม่ขาดมือ คนที่เกิดในวันเสาร์เป็นคนที่มีนิสัยและจิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น ดังนั้นหลวงปู่ศิลา ท่านจึงได้เตือนคนที่เกิดในวันเสาร์ให้ระมัดระวังด้วยในการให้คนอื่นหยิบยืมเงิน เพราะจะทำให้ตัวของท่านนั้นพบกับความลำบาก ดังนั้นคนที่เกิดในวันเสาร์จงหมั่นเข้าวัดทำบุญ เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา แล้วชีวิตของท่านจะได้พบเจอกับความเจริญรุ่งเรือง วันที่สองได้แก่คนที่เกิดในวันพุธ หลวงปู่มหาศิลาได้ทักถึงดวงชะตา และวาสนาของคนที่เกิดในวันพุธว่า เป็นคนที่มีดวงชะตาเด่นมาตั้งแต่เกิด คือเป็นคนที่มีดวงแห่งดวงรวย ดวงมหาโภคทรัพย์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ทำให้เป็นคนที่มักจะมีแต่โชคลาภ วาสนาเข้าหา เสี่ยงโชคซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่ก็มีโอกาสสูงที่จะถูกรางวัลใหญ่ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เตรียมตัวนับเงินแสนโกยเงินล้านกันได้เลย หากท่านใดที่เกิดในวันพุธได้ฟังคลิปนี้อยู่ บอกได้เลยค่ะว่า ท่านโชคดีสุดๆ เพราะในเดือนนี้เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนดวงชะตาให้พบเจอกับความร่ำรวย ดวงทางด้านการงาน และรวมทั้งทางด้านการเงิน จะพุ่งขึ้นอย่างหนัก การทำมาค้าขายจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็น หลังจากที่ท่านได้ฟังคลิปนี้จบแล้ว ชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาเยือน เป็นโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เพราะในเดือนนี้ดวงชะตาของท่านจะถูกหวยรวยทรัพย์ รวยโชค เพราะบุพกรรมดีและบุญกุศลที่ท่านได้สะสมมา กำลังทำงาน ดังนั้นหากคนที่เกิดในวันพุธ ชีวิตติดติดขัดขัดทำอะไรก็ไม่ราบรื่น เหมือนจะมีอะไรมาฉุดดึงไว้ ไม่ให้มีโชคมีลาภ ให้ท่านนั้นหมั่นเข้าวัดทำบุญ เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา แล้วชีวิตของท่านนั้นจะพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง วันที่ 3 ได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์ หมอปลายได้ทักแรงคนที่เกิดในวันอาทิตย์ เป็นคนที่มีดวงชะตาและวาสนาดีมาก เพราะเป็นคนที่มีดวงเฮง ดวงรวย ดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงเงินล้านหล่นทับ ทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์ มักจะได้รับข่าวดีในเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่ตลอดเวลา หากคนที่เกิดในวันอาทิตย์กำลังฟังคลิปนี้อยู่ บอกได้เลยค่ะว่าท่านโชคดีสุดๆ เพราะชีวิตของท่านถึงคราวแล้วที่จะหลุดพ้นความทุกข์ยาก ลำบากทั้งหลายทั้งปวง รวมถึงอุปสรรคและปัญหา ท่านก็จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี ดวงชะตาจะรุ่งพุ่งแรง ไม่ว่าจะทำธุรกิจสิ่งใด ก็จะราบรื่นและประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง รวมถึงการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะละลายหายสิ้นไป เพราะคนที่เกิดในวันอาทิตย์ เป็นคนที่ชอบทำบุญช่วยเหลือคนอื่น ทำให้ผลบุญเหล่านั้น คอยปกปักรักษาคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย และดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในปีนี้ ยังมีโอกาสสูงที่โชคลาภจะเข้าหา เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ดวงมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรวยหนัก เตรียมตัวรวยกันได้เลยค่ะ วันที่ 4 ได้แก่คนที่เกิดในวันจันทร์ คนที่เกิดในวันจันทร์เป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดี นิสัยชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ก็ข้อเสียคือทำบุญกับคนไม่ขึ้น มักจะถูกหักหลังอยู่บ่อยครั้ง คนที่เกิดในวันจันทร์เป็นคนที่รักสวยรักงาม ชอบในการแต่งตัว เป็นคนที่ขยัน อดทน ชอบเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา คนเกิดในวันจันทร์เป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดจาอ่อนหวาน มีเสน่ห์ ทำให้คนที่ได้ฟังจะต้องหลงไหล และคนที่เกิดในวันจันทร์ ยังเป็นคนที่มีดวงชะตาดี แต่วาสนาดี เพราะว่าจะมีเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะหนุนนำชีวิต ทำให้ชีวิตพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ คนที่เกิดในวันจันทร์ ยังเป็นคนที่มีดวงแห่งความโชคดี เป็นดวงยอดเจ้าเรืองเลยก็ว่าได้ หลังจากคนที่เกิดวันจันทร์ได้ฟังคลิปนี้จบแล้ว ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน จากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐี เพราะแต้มบุญของท่านนั้นกำลังทำงาน เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำ ดวงชะตาให้พบเจอแต่ความร่ำรวยมั่งคั่ง การทำบุญสม่ำเสมอ ช่วยเสริมสร้างบารมีธรรมให้ชีวิต มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ไม่จำเป็นต้องทำบุญครั้งละมากๆ แต่ขอให้ทำอย่างต่อเนื่อง เช่น การให้ทานทุกวันหรือการไหว้พระทุกเช้า และนี่คือเคล็ดลับการทำบุญ เพื่อเสริมบุญได้มากง่ายที่สุด และส่งผลให้ชีวิตดีขึ้น เช่น ถวายสังฆทานควรเลือกของที่พระสงฆ์ใช้ประโยชน์ได้จริง เช่น อาหารแห้งยารักษาโรค หรือหนังสือธรรมะ บริจาคเงินหรือสิ่งของให้กับผู้ยากไร้ เช่น บริจาคให้กับเด็กกำพร้า คนชรา หรือผู้ที่ประสบภัย ให้อาหารสัตว์จรจัด เป็นการช่วยเหลือชีวิตสัตว์ที่ไม่มีที่พึ่ง ช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก เช่น ให้ทุนการศึกษาเด็กขาดแคลน เคล็ดลับที่ 2 การทำบุญด้วยการรักษาศีล การรักษาศีลเป็นการทำบุญได้บุญสูง เพราะเป็นการทำให้จิตใจสงบ และไม่สร้างกรรมใหม่ รักษาศีลห้าเป็นประจำ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่เสพสิ่งมึนเมา รักษาศีลแปดหรือศีลอุโบสถในวันพระ เพื่อฝึกฝนตนเองให้มีจิตใจที่สงบ และมีสมาธิ เคล็ดลับที่ 3 การทำบุญด้วยการเจริญภาวนา การภาวนาเป็นการพัฒนาจิตใจให้สงบ และมีสติ ส่งผลให้ชีวิตมีสติมากขึ้น สวดมนต์ทุกวัน เช่น บทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 10-15 นาที เพื่อให้จิตใจสงบและเกิดปัญญา แผ่เมตตาให้ตนเองและผู้อื่น เป็นการส่งพลังงานดีๆให้กับโลก เคล็ดลับที่ 4 ทำบุญด้วยแรงกาย นอกจากการบริจาคเงินแล้ว เรายังสามารถทำบุญด้วยแรงกายได้ เช่น ช่วยงานวัด กวาดลานวัด ล้างห้องน้ำ หรือช่วยงานบุญอาสาสมัคร ช่วยเหลือสังคมสอนหนังสือ บริจาคโลหิต เป็นบุญที่ช่วยชีวิตผู้อื่นได้โดยตรง เคล็ดลับที่ 5 ปล่อยสัตว์ให้คืนสู่ธรรมชาติ ปล่อยนก ส่งผลให้ชีวิตเป็นอิสระไม่ติดขัด ปล่อยปลา ช่วยให้ชีวิตร่มเย็นมีโชคลาภ ไถ่ชีวิตโคกระบือได้บุญมาก เพราะชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า เมื่อสัตว์เหล่านั้นปลอดภัยแล้ว สัตว์เหล่านั้นจะนำสิ่งดีๆและความร่ำรวยกลับมาให้ และนี่คือเคล็ดลับในการทำบุญเสริมดวงชะตา ให้กับคนที่เกิดใน 4 วันนี้ เคล็ดลับที่ 6 การตอบแทนพระคุณพ่อแม่ การตอบแทนพระคุณผู้ที่ให้กำเนิดเรามา ย่อมประเสริฐกว่าการทำบุญด้วยวิธีอื่น เพราะกับแม่เปรียบเสมือนกับพระประจำบ้าน ใครที่เลี้ยงดูพ่อแม่ทำดีกับพ่อแม่ ไม่ว่าจะ ไม่มีวันอับจน จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า และทำสิ่งใดก็จะราบรื่น และประสบผลสำเร็จ ร่ำรวยมั่งคั่งด้วยเงินทอง หากใครที่ฟังคำทำนายนี้จบแล้ว จงพิมพ์คำว่าสาธุ และเขียนสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะ เพื่อเปิดดวงชะตาเปิดบุญบารมี เปิดดวงมหาเศรษฐี และเพื่อให้คำทำนายดีๆนี้เกิดขึ้นจริง ในชีวิตของท่าน ให้ท่านนั้นจงตั้งจิตอธิษฐานเอา และสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเป็นดั่งที่ใจหวังอย่างแน่นอน มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ